ผมบอกนะใครบอกเหรียญนี้ไม่ใช่พ่อรุ่งเนี่ยโคตรไร้สาระเลย ใช่ภาพชัดเจนในตัวเหรียญครับนะ เถียงอะไรผมไม่เข้าใจงง เร็วๆนี้เหรอฮะ ผมงงจริงๆเร็วๆนี้ฮะ อ่ะเพื่อนๆมาใช่พ่อรุ่งไหมเนี่ย นะครับ งงไหมแท็ก เหรียญนี้เนี่ยคนที่เล่นเหรียญมาระดับ นะ20 กว่าปีก็อยู่กับผมเนี่ย
มันยังเจออันก็ต้อง120,000ต่อ60,000ยังไม่ขาย
คือตอนนี้มันเป็นแสนหมดแล้ว
เออ
แต่ผมไม่คิดว่าจะได้ยินคำปฏิเสธจากใครตอนนี้ว่าไม่ใช่พ่อรุ่งไงงงมากๆนะครับ
ได้เลย ถ้าก็ให้คนอ่านภาษาของเป็นเขารู้เพราะ
มีหลายเหรียญคือเราต้องเล่นพระแล้วเราต้องพาหลวงพ่อกลับวัดกันเยอะๆดีฮะอย่างเงี้ยแต่บังเอิญว่าถ้าเป็นเหรียญหลักร้อยก็สบายไปแล้วนี่เป็นเหรียญหลักล้านไปแล้วไง นะครับ ครับอ้าว แล้วเนี่ยเหรียญเนี่ยเกิดขึ้น เขาบอกไม่มาตรฐานมาตรฐานคือ84เขาเป็นคนสร้างพระหรือไง หลวงพ่อไม่เคยบอกอะไรมาตรฐานหรือไม่มาตรฐานนะ ถ้าถามนี่เขาจะบอกผม เขาบอกพ่อเขาเป็นศิษย์สายตรงแล้วพ่อเขาได้สร้างพระไหมครับ ศิษย์สายตรงต้องอยู่กับหลวงพ่อนะ คำว่าถ้าจะอ้างตัวเองเป็นศิษย์สายตรงเนี่ยต้องอยู่กับหลวงพ่อนะ
ทันนะหลวงพ่อรุ่งปี84
ถ้าเกิดว่าเป็นศิษย์สายตรงเนี่ยคือต้องกินนอนอยู่กับวัดนะ ถ้าแค่ขายหลวงพ่อแล้วบอกเป็นสายตรงอันนี้ไม่ใช่นะ คือก็อธิบายมาดิครับว่าคืออย่างผมอะไม่ต้องเป็นศิษย์สายตรงบ้าบอคอระคังอะไรเลยเหรียญเนี้ย ลายมือของช่างแกะเหรียญบล็อกเนี้ยเป็นช่างที่แกะเหรียญปู่เอี่ยม67และ69ถูกไหมครับ เขาไม่ได้ไปเอาเหรียญปู่เอี่ยมมาถอดบล็อกที่เขาแกะใหม่แต่เขาแกะให้ได้ลายมือเดิมคือช่างคนนี้เป็นช่างที่มีชีวิตอยู่ตอนนั้น แล้วก็แกะเหรียญปู่เอี่ยมแล้วก็แกะเหรียญพ่อรุ่งปี69กับ67มันใกล้เคียงกันไหมมันก็ใกล้เคียงกันเหรียญเป็นข้างเลื่อยมันก็ตรงเป๊ะรูปภาพเป็นรูปพ่อรุ่ง มันจะเล่นเป็นใครอ่ะเอาจริงๆถามจริงมันจะบ้าบออะไรขนาดนั้นมนุษย์โลก พูดเราขึ้น มันจะบ้าบออะไรขนาดนั้นรูปนี่เป็นรูปหลวงพ่อจะบอกไว้ให้เป็นหลวงพ่อ ให้ไปเหรียญพ่อมึงเปล่า ไม่เข้าใจ เฮ้ยไม่เอาดิครับ แล้วผมพูดอะไรในเหรียญ84รุ่น2อ่ะ ถ้าคิดว่าแน่จริงนะมานั่งเถียงกับผม ไม่รักหลวงพ่อกันหรือไงพวกนี้ขายหลวงพ่อกินแล้วยังไม่รักหลวงพ่ออีก หลวงพ่อเนี่ยกว่าจะสร้างวัตถุมงคลได้เนี่ยนะครับต้องโอ้โหสมัยก่อนต้องหาคนออกทุนแจ็ค หลวงประสานศิริราชเนี่ยเป็นคนออกทุน ทำเหรียญให้ที่ร้านห้างเตียนเซ้ง นะพระอาจารย์นวดเนี่ยต้องเอาข้อมูลหลวงพ่อรุ่งไปให้โรงงานร้านห้างเตียนเซ้ง ทำเหรียญขึ้นมา กว่าจะเกิดเป็นเหรียญหนึ่งได้เนี่ยต้องรอเป็นปีๆกว่าหลวงพ่อจะนั่งเสก มันยากกว่าเหรียญสมัยใหม่นะ แล้วอยู่ๆหลวงพ่อกว่าจะสร้างได้ไอ้คนขายพระไปบอกไม่ใช่ของหลวงพ่อ มันเอา ความคิดอะไรมาคิดกันไม่เข้าใจ
คือคนดูสินไม่ออกบางคนดูไม่เป็นไงไม่รู้อ่ะ
เกี่ยวอะไรกับปู่ไข่ครับพี่ต่อพี่ชัยผมไม่เข้าใจ นะเขาบอกว่าสร้างหลวงพ่อสร้างปีอะไรนะ เขาบอกหลวงพ่อสร้างตอนอายุเท่าไหร่นะ ไม่ประเด็นคือถ้าเราพูดหลวงพ่อรุ่งอ่ะตอนนี้ใครปฏิเสธเหรียญนี้ว่าไม่ใช่พ่อรุ่งเนี่ย นะผมบอกเลยคนนั้นนั่งตาบอด
ใจบอก
นะตาบอดและใจบอดข้างหน้าอ่านพระอาจารย์ติดสโลลุ่งอายุวันโนสุขังพลัง
มันไม่ยอมรับ
โถหลังมันใช่หรือเหรียญหลวงปู่หลิวนะรุ่นแรกรุ่นสุดท้ายใช้ยันเดียวกันไหม
อืม
คือเขาต้องบอกว่ารูปหน้าเนี่ยเป็นรูปหลวงพ่อมันก็จบแล้วให้หลังเลี่ยมก็เล่นกันได้วะ
เอาแค่ชื่อก็พอแล้วตรงฉายา
เอาแค่ชื่อกับรูปเนี่ยให้หลังเลี่ยมเนี่ยมึงก็ต้องเล่นกันได้แล้ว
ใช่ คือจบที่ชื่อก็พอแล้วให้คนอ่านภาษาก่อน
คนขอร้องอย่าพิมพ์อะไรแบบนี้ที่มันฟังแล้วมันไร้สาระได้ไหม ผมถามจริงๆเหรียญหลวงปู่หลิวว่ารุ่นแรกกับรุ่นสุดท้ายใช้ยันเดียวกันไหม เหรียญหลวงพ่อแล้วแต่ในประเทศเนี้ยถ้ารุ่น1กับรุ่น9ใช้คนละยันมึงห้ามเล่นนะ
แล้วเขาอ่านว่าอะไรล่ะข้างหลัง
รูปเนี่ยกับชื่อเนี่ยมันต้องจบหลังเรียบก็ต้องเล่นได้แล้ว
เอาแค่เนี่ยให้กับไปเอาให้คนอ่านภาษาไอภาษาขอบอ่านอ่ะจบ
คือจะแทกกันไปถึงไหนมาเรื่องยงเรื่องยัน
ไม่เกี่ยวยันเนี่ยนะพูดถึงอ่ะ
มันตลกนะ
มันตลกคือเขาเรียกว่าจะแทกไปเรื่อยอ่ะคือจริงๆอ่ะคนเรานะ ผมว่าง่ายผมมีบัตรประชาชน เขียนภาษาไทยนายอาทิตย์นวลมีศรี กับพาสปอร์ตผมมาเขียนมิสเตอร์อาทิตย์นวลมีศรี รูปถ่ายเป็นรูปผม
เออ
คนละแอคเฮ้ยพาสปอร์ตกับประชาชนมันใช่ของผมไหมวะ
เออ
คือมันเข้าใจง่ายๆแค่รูปกับชื่อมันก็ต้องจบแล้วอะไอคนที่เข้าใจยากเนี่ยผมไม่เข้าใจว่า มันเป็นอะไรไง
ก็เรื่องของเขาเขาไม่เข้าใจเรื่องของเขา
ไม่เข้าใจไม่รู้ อย่าค้านดิ
อืม
ถ้าค้านก็ขอให้ค้านแบบมีเหตุผลหน่อยค้านอะไรมาเนี่ยผมตอบกลับหน้าหงายหมดอะ ถ้าใครที่มาค้านเหรียญเนี้ยนะ
เนี่ย
ผมถามว่าเหรียญเนี่ยต่อให้หลังเรียบเล่นกันได้ไหมหน้าหลวงพ่อชื่อหลวงพ่อเนี่ย ต้องบอกโง่ไม่ได้โง่จริงเขาเรียกโง่เรื้อรังด้วย
ก็ซื้อดิใครไม่เขาบอกไม่มาเอามาซื้อเหรียญละ30,000
คือมีไม่มีอ่ะมันอย่าไปเถียงความจริงบนเหรียญดีครับ
คือ
คุณจะ แล้วคุณจะเล่นพระอะไรกันล่ะถ้ารูปกับชื่อ บอกไม่ใช่หลวงพ่อเนี้ยอีกหน่อย ใครบอกเหรียญปู่สุขไม่ใช่ปู่สุขก็บอกได้ดิรูปกับชื่อไม่ใช่อ่ะ วันหนึ่งใครเป็นมีคนมีชื่อเสียงขึ้นมาอยากจะบอกนะ เหรียญปู่หลิวไม่ใช่ปู่หลิวก็ได้ดิ
ฉายาเขาบอกอยู่แล้ว ตรงตัวคาราคอมเพียงแต่ว่าไม่ใช่เป็นภาษาไทยนะ
อ่ะเพราะเงินรุ่นแรกออกวัดทัพเดือหลังยันห้า
อืม แต่ว่าดอยหอม
ออกวัดดอยหอมหลังยันนทรหดเล่นกันได้อ่ะ
หลัก
เล่นได้ครับเพราะว่าสายที่เขาเล่นฉลาดไม่โง่ไง
เออ วัดวัดวัดไอ้วัดท่ามะดือนี่
วัดทัพเดือหลังยันห้า
รุ่นแรกด้วย92
รุ่นแรก92ยันห้า
เออ
ต่อมาที่วัดดอยหอมยันนทรหดเขาก็เล่นกันได้
เออวัดดอยหอม93
เดี๋ยวไกลตัวไปแจ๊คมึงเอางี้ดีกว่าหลวงพ่อสุรินทร์เหรียญรุ่นแรกยันห้าอีกอันเป็นยันหมูยังเล่นกันได้เลยคนลาดลีเก่งครับ
เออ เออ เออ
คนพูดนี้ใช่คนมหาชัยไหมขออย่างเดียวอย่าให้ใช่คนมหาชัยนะ ขอเลยคนที่ต่อต้านเหรียญนี้อย่าให้ใช่คนมหาชัยเป็นเซียนที่อื่นได้เพราะ ไม่ใช่คนพื้นที่ไงโง่ได้แต่ถ้าคนพื้นที่ปฏิเสธนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะเคยมีคน
คือ ฉายาตรงตัว
ทำคลิปลบคลิปไปแล้ว เพราะหลังๆโดนด่าเยอะคนลบคลิปไปแล้วใครที่ปฏิเสธเหรียญเนี้ย คือจริงๆอ่ะมันไม่ต้องไปมีไม่มีเห็นไม่เห็นเลยเอาแค่เนี้ยรูปพ่อลุงชื่อพ่อลุงจะเอาอะไรมากกว่านี้อีก หาจ่าว่าจะเอาอะไรมากกว่านี้อีกถ้าแบบนี้เล่นกันไม่ได้ประเทศนี้มันเล่นพระกันไม่ได้แล้วครับ คือต้องเล่นพระ ตามใจ คุณว่างั้น บ้าบอวะ
ก็เรื่องของเขาก็เล่นอะไรก็เรื่องให้เขาเล่นไปเถอะ
เมื่อกี้เห็นแวบๆเขาบอกหลวงพ่อสร้างเหรียญตอนปีอายุเท่าไหร่นะ ใครพูดวะเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจบไปแล้วนะเหรียญเนี่ย อันเนี้ยรูปพ่อลุงเนี่ย สมัยก่อนไอ้สายตรงมาเถียงบอกไม่ใช่พ่อลุงด้วย
มีใครซื้อไว้รูป
ก็นี่ไงบอกไม่ใช่พ่อลุงแต่มึงดูดิไอ้เพื่อนแจ็ค
เท่าไหร่ เออ
รูปเนี้ยเขาทำมาแจกงานปี35ที่เหรียญปี35แพงๆอ่ะ
เออ
อ๋อวัดท่ากระบือจะเอารูปหลวงพ่อ
อื่น
อื่นมาใส่ชื่อหลวงพ่อลุงให้คนทำบุญนะครับ
บอกสร้างตอนอายุ40
ใครพูดว่าสร้างต่ออายุ40หลวงพ่อเกิด16เหรียญสร้าง69ไอ้มินกดขึ้นเลขดิ
19เอ้ยให้
2416
16อันนี้เหรียญ
ลบ2469
เออ
53
ก็พอดีอะลง
53 โง่แล้วยังคิดเลขไม่เป็นอีก
สมัยก่อนพระรุ่นก่อนสมัยตอนอายุน้อยกว่าสร้างพระนะเพราะไม่เหมือนนี้
เนี่ยรูปบานเนี้ยทางวัดเอามาทำวัตถุมงคลแจกชาวบ้านเนี่ย
ก็ตรง
ใช่เพราะคงมากับพร้อมกับป่าตาลยังคนละยันคนแม่กองเล่นกันได้เลย
เออ
แล้วบอกอายุ40ปีคือใครวะผมเริ่มอยากจะรู้แล้วว่าใครจริงๆนะที่อยากรู้แบบ คือประวัติหลวงพ่อเนี่ยมันรู้ไหม
ไอ้รูปบานนั้นมันก็เป็นมันก็ชัดเจนอยู่นะบานเมื่อกี้
คือบอกหลวงพ่อสร้างเหรียญอายุ40นี่คือขายอย่างเดียว ประวัติหลวงพ่อก็ไม่เคยศึกษา
เมื่อกี้อายุเท่าไหร่50 กว่าไปแล้ว
53แล้ว ตอนอายุ40อะไรหลวงพ่อเกิด2416
สี่
มัน
สี่กรกฎาคม
มันบ้าบอแล้วงั้นนะ คิดเลข
คืออันนี้ขายพระจนไม่ศึกษาประวัติด้วยเดี๋ยวก็เอาแต่ขายไง
มัวซั่ว
รู้แต่ราคา รู้แต่ว่าไม่อยากให้84ลง
มันก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วมันก็แพงอยู่แล้ว
คือต้องอย่างนะแต่ไอผมเป็นคนแบบที่เรียกว่าไม่ได้สนใจอะไรจะถูกจะแพงไงผมสนใจความจริงแค่นั้น เอาผมถามเพื่อนๆหน่อยหลวงพ่อลุงเกิด2416จริงป่ะ แล้วเหรียญนี้สร้าง69ถ้าบวกเลขไม่เป็นไม่ได้เรียนมากดเครื่องคิดเลขได้ครับ53ปี เดี๋ยวก็บอกพระอายุ53ปีสร้างเหรียญได้เหรอพอวัววัดกลางวังเย็นสร้างตอนอายุ51พอเปลี่ยนวัดบ้านโพสร้างตอนอายุ48เอาง่ายๆเนี่ยพระฝั่งทนเองเหรียญพ่อมิ่งวัดกกรุ่นแรกอะ พ่อมิ่งวัดกกสร้างเหรียญลูกไข่รุ่นแรกตอนอายุ48ด้วย คือมันต้องรู้เยอะๆนะ คืออย่างผมเนี่ยสามารถไลฟ์สดแล้วบอกข้อมูลได้ แบบไม่ต้องไปเปิด Google และถามใครด้วย พ่อพรหมขนอนเหนือก็สร้างเหรียญตั้งแต่อายุยังไม่ถึง50บอกหลวงพ่อสร้างเหรียญอายุ40ประวัติหลวงพ่อยังไม่เคยอ่านเลยเนี่ยถ้าอย่างนั้นอ่ะ อยากจะแสดงความคิดเห็นไม่เข้าใจ อยากจะแสดงความคิดเห็นใครวะโคตรอยากรู้เลย ไประนองมาด้วยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร โหถ้าบอกเหรียญนี้อุปโลกนี่บอกเลยเซียนพระประเทศไทยแม่งเล่นเก๊กันมาถึงเดือนมันน่ะ
อืม
แล้วถ้าบอกอุปโลกได้เนี่ยนะ เขาเรียกว่าพูดอ่ะ โดยไม่โดปากพร่อยโดยไม่ได้คิดอะไรด้วย เพราะอะไรอุปโลกมาทีแรกไม่ขายเป็นพ่อรุ่งไปเลยจะไปขายไปว่าทัดวัดสิงห์ทำหอยอะไรอ่ะ
สมัยก่อนเดินเจอเมื่อกี้เนี่ยหรอก ของพิชลินยังมีเหรียญเนี่ยเก็บไว้ในตู้สมัยก่อนวางเขายังซื้อเก็บไว้เลยอยู่ในตู้เลยอะอวกาศ
อุปโลกมาเป็นหลวงพ่อรุ่งแหมแต่เล่นเป็นประทัดวัดสิงห์ก่อนแหมจะอุปโลกทันทีไม่เล่นเป็นพ่อรุ่งมาเลยล่ะจ๊ะ น้องบาสพิมพ์มาว่าปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญ67กับเหรียญ69ก็คนละยันเล่นกันได้อันนี้จริงเลย
ก็ถูกต้องเขายังฮะ
เฮ้ยบาสอันนี้ thank you ปู่เอี่ยมวัดหนังงั้นปี69ไม่ใช่เหรียญปู่เอี่ยมนะ
อืม
เพราะว่ายันข้างหลังเป็นยัน5ใช่ป่ะ
อืม
ถูกป่ะเพราะปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ย นะลูก67เป็นยัน 4แต่69เป็นยัน5ปู่เอี่ยมวัดหนังเหรียญ69ไม่ใช่เหรียญปู่เอี่ยมนะครับเพราะหลังคนละยันครับ
อืม
พูดอะไรเข้าตัว ไปเถียงกับความจริงไปเถียงทำอะไรไม่เข้าใจ
คือมันไม่ได้หาเหมือนไม่ได้ศึกษา คือเรื่องซื้อขายอย่างเดียว
เล่นซื้อขายอ่ะ ก็แค่บอกว่าแบบนี้ใครซื้อ แล้วคนนั้นซื้อราคาเท่าไหร่บอกเข้าที่ตัวเองรู้ดิรู้แค่ไหนพูดแค่นั้นไม่ใช่รู้น้อยแล้วพูดมากไม่เอาดิ เนี่ยก็จะมีคำถามว่า เหรียญนี้ ยันไม่ใช่ปู่เอี่ยมวัดหนัง67กับ69ก็ยังคนละยันก็เล่นไม่ได้แล้ว ขอบคุณน้องบาสมากนะที่พิมพ์มาบอกถือว่าก็รุ่นแรกยัน4รุ่นหลังยัน5ก็เล่นไม่ได้ดิ
เออ
จะบอกเหรียญนี้อุปโลกขึ้นมาเล่นโอ้โหใครจะไปเชื่อครับ ถ้าบอกเหรียญนี้อุปโลกมาที่แรกไม่ขายเป็นพ่อลุงเลยล่ะ
นี่สมัยก่อนครับค่าโรงงานเนี่ยแกะบล็อกเก๋ได้แบบนี้แม่งจะจัง จริงเลยไอ้นี่เลย แกะได้คมมาก
นี่เรียกตายด้วยคำพูดอุปโลกขึ้นมา โอ้โหแต่วางแผนเลยว่าเดี๋ยวเราจะอุปโลกขึ้นมายัดเป็นพ่อทัดก่อน แล้ววันหนึ่งนะเดี๋ยวคอยดูนะประมาณปี 2562 จะมีเซียนพระชื่อโอ๊ตบางแพมันมาอ่านว่าเนี่ยพ่อลุงแล้วเอาไปเล่นเป็นพ่อลุงแล้วตอนนั้นเราเก็บเหรียญนี้ไว้เราจะออกมาขายรวยกันโหอุปโลกขึ้นมาเล่นวางแผนซับซ้อน78 สเต็ปครึ่ง ควายแท้ๆไม่มีวัวปน
นี่มันวางแผนมาเกินเลยล้ำอนาคตไปเลยนะ
คนพูดอ่ะควายแท้ๆไม่มีวัวปน
ล้ำยุค
นะครับเหรียญเนี้ยพอเธอ นะครับ เหรียญละแสนมาผมซื้อมา นะครับถ้าคิดว่าไม่ใช่อ่ะ นะก็ คือเหรียญเนี้ยถ้าแกบอกไม่ใช่พ่อลูกนะ นั่งอธิบายเลยว่าไม่ใช่เพราะอะไร และถ้าคำอธิบายมานะผมอธิบายกลับไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวให้เตะ มัน เอาเป็นอะไรกันไปใหญ่โตนะครับ เนี่ยโอ้โหถ้าบอกเหรียญนี้สร้างอายุ40แสดงว่าประวัติหลวงพ่อก็ไม่เคยศึกษาด้วย นะหลวงพ่อเกิด2416 เหรียญสร้าง69อายุ53แล้วจ้า
อืม อืม
ไม่ใช่40จ้า นะครับ
ก็งงกันไปใหญ่
78ชั้นครึ่งงวดหน้างวดหน้า
โรนา78
ครับ คือต้องบอกว่าคนละบล็อกครับคือช่างเขาแกะเขาช่างคนเดียวกันยังแกะเหมือนกัน ให้ศาลตัดสินชนะคดีไปแล้ว คือมันแน่นอนอยู่แล้วครับคือเหรียญเนี่ยต่อให้หลังเรียบนะหน้าเป็นหลวงพ่อลุ่งชื่อเป็นหลวงพ่อลุ่งเนี่ยคนดีๆมันก็ฟังมันก็ต้องจบแล้วครับ
ใช่
ครับ
นี่ติดโกเลยแก้ว อืม
พอนะเรื่องนี้นะ
อืม
หรือเอาง่ายๆอ่ะใครคิดว่าไม่ใช่พ่อลุงอะพิมพ์มา คนที่เคยทำคลิป นะครับ เถียงกับผมมายังต้องลบคลิปเลยอ่ะผมเข้าไปหาไม่เจอละเพราะหลังๆอ่ะก็มีแต่คนไปพิมพ์ด่าหมดแล้วครับว่าจะไปต่อต้านความจริงทำไม เอาไม่ได้เลยครับลูกค้าเอาไปแล้ว ใครได้ไปแล้วพี่ฤทธิลงมั้งเดี๋ยวพี่ฤทธิลง นะครับ พี่ฤทธิลงจะขายต่อไหมนะครับก็เป็นสิทธิ์ของพี่เขาไปแล้ว ไม่หรอกครับคือไม่รู้ว่าเป็นพ่อลุงลองเจอรูปดิรู้ว่าเป็นพ่อลุงดิโธ่ขายแพงกว่า84ไปนานแล้วครับ แล้วคนที่บอก84รุ่นแรกเนี่ยหลวงพ่อได้บอกไหมว่า84เป็นรุ่นแรกเอาผมถามคำเดียวอะเหรียญพ่อลุง84เนี่ยหลวงพ่อลุงได้บอกว่าเป็นรุ่นแรกใครได้ยินจากปากพ่อลุงว่าเป็นรุ่นแรกอ่ะ เนี่ยไปหาคนที่ได้ยินจากปากเพราะอ้างตัวเป็นศิษย์เป็นสายตรงสายตรงคือคนขายหลวงพ่อกิน ใครขายหลวงพ่อก่อนเป็นสายตรงก่อน
อันนี้บอก
นะครับ มี inbox สวัสดีครับผมเห็นไลฟ์พี่มีประเด็นมโนก้าผมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันไหม ที่มีคนไปบอกพี่ว่า เหรียญ69อุปโลกคือวันนั้นไลฟ์มีลูกค้า FC ถามพอลุง69สากลไหม ก็เลยตอบไปว่า นะครับ จะซื้อพระสบายใจก็เล่น84ไม่สบายใจ นะครับ เขาเรียกว่าอาจารย์ด้วยอาจารย์ไหนผมก็งง นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าอาจารย์ไหนแต่ก็ขอบคุณที่พิมพ์มานะครับก็ อันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แฟนเพจผมพิมพ์มาแบบนี้ ผมก็ตอบไปแบบนี้ซึ่งคำอธิบายของผมก็ไม่น่าจะพาดพิงใคร นะครับ
ใช่
ก็แฟนเพจคือถ้าแฟนเพจผมกุเรื่องขึ้นมา ก็ไอสิ่งที่ผมพูดไปก็ไม่ต้องมีใครรับ ถูกไหม ผมก็ว่าคนที่เขาไม่ยอมรับก็แค่นั้น นะถ้าแฟนเพจผมกุเรื่องขึ้นมาบอกว่าหลวงพ่อสร้างตอนอายุ40ก็เท่ากับผมด่า นะครับผีไปแล้วกัน ก็ไม่มีตัวตนแต่ถ้ามีใครพูดเป็นตัวตนผมก็อยากจะบอกว่า ใจเย็นครับวงการพระเครื่องอ่ะถ้าเราปฏิเสธความจริงอ่ะเราจะเล่นพระบนความไม่จริงอ่ะครับ เราจะเอาเงินไปซื้ออะไรครับซื้อสิ่งหลอกลวงอ่ะ มันต้องเล่นบนความจริงครับ แค่นั้นเองครับประเด็นคือเรื่องไม่ได้มีเหรียญเดียวนะ ไม่งั้นผมจะทำ หนังสือ พาหลวงพ่อกลับวัดมาทำไมมีหลายเหรียญที่เล่นกันผิด พ่อผ่องวัสกุณากับพ่อเผาหัวบึง
เออ ก็คือวัดเดียวอะ
เห็นป่ะ เหรียญ หลวงพ่อพิงหาดสูงก็ไปเล่นเป็นครูบาสมจักรซะ
ใช่ นครสวรรค์
อะไรที่มันผิดมันก็ต้องเล่นกลับมาให้ถูกก็แค่นั้นครับ แล้วเวลาพูดอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าให้เหตุผลในวัตถุมงคล ไม่ใช่ไปใช้วาทกรรม นะทำให้คือไม่มีคำอธิบายแต่ใช้วาทกรรมให้คนเข้าใจผิดและไปด้อยค่าวัตถุมงคลว่าไม่ถูก นะครับ ไม่หรอกครับคือเหรียญเนี้ยพี่ตั้มประวัติผมหาไว้หมดแล้ว นะครับคนออกตังสร้าง คือหลวงประสานศิริราชนะครับเหรียญสร้างออกมาแจกนะครับคนได้รับเหรียญนี้เยอะที่สุดปี2471โอ้ขอบคุณครับสำหรับดาวที่มอบให้
พี่ธีรพลเขาไม่มีอะไรจะมา
ครับ เอาคัมภีร์ไปแปล ศึกษากันแปลได้ครับ
เนี่ย จบแค่บาลีภาษานี่ก็
เอาหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชหน่อยแอดมิน
เออใคร
ผมแปลให้ฟังนี่ไง
ไม่เป็นซื้อไปเลยค่ะ
ทำไมหนังสือเล่มนี้ ที่ผมทำขึ้นมานะครับผมต้องให้เรื่องราวการอ่านบาลี มันจำเป็นไงครับมันจำเป็น เนี่ยมันจำเป็น นี่ไง เนี่ย พระ เนี่ยพระก็คือตัวพระก็ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมหาตัวพระตัวนี้ เนี่ย สระเอเนี่ยมันเป็นตัวเคียบควบกล้ำเขาเรียกว่าตีน ที่สระเอเนี่ยมันคือตัวตีนไปดูเหรียญพระพุทธชินราชเด็กเขียนนี้แหละ คำว่าพระเนี่ยมันจะมีตีนก่อนตัวหน้าพระ อาเนี่ยตัวอะเห็นไหมตัวอะ แล้วมีหางงอมาเป็นสระอาพระอา จารเนี่ยตัวจะเห็นไหมตัวจะเห็นไหมตัวจะนี่ตัวจะตัวจะตัวจะ เห็นไหมตัวจะ แล้วก็มีหางงอกมาก็คือพระอาจารย์ ติดสะโลเนี่ยติดสะโลลุ่งคือไอตัวเนี้ยเห็นไหมตัวดูตัวละนี่ตัวรอเรือเนี่ยมันจะต้องมีตีนก่อน เห็นไหมเนี่ยไอที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่วงเล็บเด้อมันเป็นตีนมันก็เหมือนตัวพระเนี่ย
คือเขาย่อลงมาเพราะตัว
มันก็เหมือนตัวพระมันเป็นการมันเป็นตีนของตัวภาษาเขาตัวพระนะพระอาจารย์เนี่ย
คือ ถ้าคนอ่านเป็นเขาจะรู้
แม้กูไปอ่านเพดิ
อืม
พระก็คือคนที่ฝึกอ่านของจะรู้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างตัวละเนี่ยเขาก็จะมีตีนของเขาก่อนที่เป็นสระเอข้างหน้าเนี่ย
คือแก้มามันแคบก็ต้องย่อ
ใช่เนี่ยลุ่งเนี่ยตัวนี้ตัวรอเรือสระอูไม่เอกงองูนี่ไงงองูเนี่ยเห็นไหมตัวงองูตรงงะเนี่ยไหม
รอเพื่อรอเรือแล้ว อ่า
หันไปเนี่ยงองูเนี่ยคุณก็เอาไปแปลมันก็แปลได้คือจริงๆไม่ต้องให้ใครอ่านหรอกคุณก็เอาไปเทียบกับตัวนี้ก็อ่านออกแล้ว
ใช่
หมดแล้วไม่มีใครมาเถียงแล้วคนที่ มันมีชมรมพระเครื่องชมรมหนึ่ง นะครับ ตัวใหญ่ๆไปปั่นให้เด็ก ออกมาเขาก็ลบคลิปไปแล้ว คนพวกนั้นก็เข้าใจแล้วและยังบอกด้วยว่า นะผู้ใหญ่พวกนี้หลอกให้เขามาตายแทนแล้วก็ไม่ดูแลพวกเขา นะทุกวันนี้จริงไม่มีใครเถียงเหรียญนี้ไง เนี่ยผมอะที่ผมให้อ่านบาลีเนี่ยเวลาคุณอ่านบาลีคุณจะได้เข้าใจเห็นปะเนี่ยคุณอ่านคาถามาปุ๊บเนี่ยนะชาลีติคืออะไรพุทธสังนิคืออะไรผมให้นี่แปลหัวใจคาถา หัวใจพระธรรมเจ็ดคัมภีร์สังวิทาปุกะยะปะหัวใจพระสูตรทีมสังอังคุ นะหัวใจพระวินัยนะอาปามัจจุปะหัวใจเวทนานะวิสัสติเนี่ยไหมเนี่ย108คาถาที่ผมให้ไว้ในหนังสือที่ผมทำ
แปลเสร็จเรียบร้อยเลย
เขาเลิกเถียงกันไปนานแล้วใครจะมานั่งเถียงอะไรตอนนี้นะ
อวสาน
นะก็ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะก็แฟนเพจผมพิมพ์เข้ามานะครับผมก็แต่ผมคิดว่า ผมก็ไม่ได้ว่าใครนะผมว่าคนที่ต่อต้านเหรียญนี้ไงคือเวลาพูดอะไรอ่ะอย่าพูดเอามัน
พูดเอา
อย่าพูดเอามัน
ต้องพูดเอาความจริงเลย
คำพูดเนี่ย นะครับ ก่อนที่เราจะปริปากออกไปอ่ะเราเป็นนายคำพูด แต่ถ้าเราปริปากพูดออกไปแล้วเนี่ยคำพูดมันเป็นนายเรา ฉะนั้นเขาจึงบอกว่าคิดก่อนพูด
พูดแล้วค่อยคิดทีหลัง
นะครับ นะ คือเหรียญเนี้ยผม บอกเลยว่านี่คือเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือรุ่นแรกครับ ถ้าใครบอกว่าเหรียญนี้ไม่ใช่รุ่นแรกก็เท่ากับคุณนับเลข69กับ84ไม่เป็น แค่นั้น หนังสือ20ธันวาคมนี้รอจองหนังสือกัน ไม่มันแล้วตอนนี้เจ็บ นะครับ โอ้ใครที่คือเหรียญเนี้ยนะใครมาบอกไม่ใช่พ่อรุ่งอ่ะผมเชื่อว่าหลวงพ่อรุ่งลงโทษ